กลับมาทางด้านนี้อีกครั้งครับพี่น้อง
ปวดหัวจริงๆเลย
วายยังไงกันว่า คุณหญิงฉันบอกแล้วไงว่าอีแพรพอเป็นตัวซวย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
มีคนมาตายคาบ้านแบบเนี้ย
เอา ใจเย็นก่อนให้มันทน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นฮะ
นี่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 ตั้งตั้งใจฟังนะ
อะไร เออ
จะมีเมีย
จะมีเมีย
ไอ้
เดี๋ยวก่อนเจ้าคิดยังไงให้อยากมีเมีย
เอาเสด็จพี่ก็หม่อมฉันก็โตแล้วนะสมควรที่จะออกย่าออกเรือได้แล้ว
เออ อ๋ออยากมีเมียแล้ว
ใช่พระเจ้าค่ะ
ก็ดีเหมือนกัน เจ้าจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาเป็นผู้เป็นคนกับเขาสักทีนึง
อะไรเนี่ย อะไรเป็นผู้เป็นคน
คือ
อะไรคือไม่เหมือนคน ความดีความชอบที่หม่อมฉันได้สร้างเสด็จพี่ไม่เคยมองหม่อมฉันเป็นมนุษย์มานานเลยเรื่องไงแล้ว
ใจเย็นก่อน พี่ไม่ได้ว่าอะไรเจ้าเลย
ว่าตลอดเลย
นี่ใจเย็นใจเย็น
จะแต่งงานนะ
จะแต่งงานแล้วพาพี่มาทำไมบ้านพญาศรีสายนรงค์
เออ เอาก็ผู้หญิงที่กระหม่อมฉันจะแต่งงานอยู่ที่บ้านของพญาศรีไสนรงค์
อ๋ออยู่ที่นี่เขาเขาเป็นใครกับพญาศรีสายนรงค์
นี่เลย ไม่รู้เหมือนกันนะเราเข้าไปคุยก่อนไปไปไป
เอางั้นตามเข้าไป เอาใจเย็นก่อนจะรีบร้อนไปไหนเนี่ยฮะ
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยฟาบาท
เอา พญาศรีสายนรงค์
ตายแล้ว
แหมไม่ได้เจอกันนานเลย
ขอเดชะมายังไงพี่เจ้าข้าไม่มีใบบอกมาก่อนจะได้จัดเตรียมต้อนรับให้สมพระเกียรติ
นี่ ไม่ต้องมากพิธี พอดีว่าเรามีธุระส่วนตัว อยากจะคุยกับท่านสักหน่อย
ธุระส่วนตัวด้วย
ถูกต้อง
เรื่องการบ้านการเมืองหรือพี่เจ้าค่ะหรือว่าการไปเลือกตั้งในวัยนี้
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องการบ้านการเมืองพอดีว่าอนุชาของเรา
อะไรอ่ะ
เขาอยากจะแต่งงาน
เอ้า อยากมีพระมเหสีเสียแล้ว
อืม ถูกต้อง
ก็ถึงวัยสมควรก็มีได้แล้วพระเจ้าค่ะ ไปชอบลูกขุนนางคนไหน หรือว่าราชธิดาหัวเมืองไหนบอกได้พระเจ้าค่ะ
นี่ไม่ใช่ราชธิดาเมืองไหนเลยน้องเขาบอกว่า
อ้าว
ผู้หญิงคนนั้นอยู่ในบ้านของท่าน
ชอบผู้หญิงในบ้านกระบอกฉัน
ถูกต้อง
ผู้หญิงในบ้านกระบอกฉัน
มีใครบ้างอ่ะถ้าเรา
ถ้าเป็นลูกหลานอ๋อ
สวยๆมีใครบ้าง
ชื่ออีนางวรพิษ
วรพิษ
ใช่พี่เจ้าค่ะ
งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะนี่เทมันทน
อืม
ผู้หญิงคนนั้นที่อยากจะแต่งงานด้วย ใช่วรพิษหรือเปล่า ไม่ใช่วรพิษ แล้วชื่ออะไรอ่ะ ขออีกรอบ อ๋อ ผู้หญิงคนนั้นเขาชื่อว่าแพมเพิร์ส
เฮ้ย
ถูกถูกไหมอ่ะ
มึงจะบ้าแล้วแพงเพิด
ได้ยินไหมเนี่ย
เขาก็ไม่พูดให้มันชัดเจนแล้ว
จะเพิ่มไหนมันไม่ใช่แปลวพันธุ์
แพรวพันธุ์
แปลวพันธุ์
ก็ไม่บอกให้ดีแล้ว
ต้อง
ก็
หน้าที่
ประมาณคนชื่อแพงเพิดไม่มีแน่พี่เจ้าค่ะ
เอาอายขายที่หน้านี่นี่เราขอโทษ เราได้ยินผิดพอดีว่าผู้หญิงคนนั้นชื่อว่า แพรวพันธุ์
แพรวพันธุ์
เขาเป็นใครนะผู้หญิงคนเนี้ย
แต่งไม่ได้พระเจ้าค่ะ
แต่งไม่ได้
ขอเดชะ
ทำไมอ่ะ
แพรวพันธุ์อยู่ที่นี่ก็จริงเป็นหลานก็บอกฉันเอง
เป็นหลาน
แต่แพรวพันธุ์เนี่ย เป็นลูกของกระบฏแผ่นดินสีสงคราม แต่งไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ลูกกบฏแผ่นดิน นี่เทพมณฑลเขาบอกว่าแพรวพันธุ์เป็นลูกกบฏของแผ่นดินพระน้องท่านยังจะแต่งงานด้วยหรือไม่ฮะ
อะไร แค่นี้ต้องถามอีกเนี่ย
เออเยอะแยะไป
อ้าว
เป็นเจ้าได้ยังไงเนี่ยฮะ
ก็พี่ไม่ได้จะแต่งงานด้วยนี่
ก็รู้แล้วนิ้วไหนได้ก็ตัดนิ้วนั้นทิ้งไป พ่อเขาสร้างเอาไว้ลูกเขาไม่เกี่ยวยังไงก็แต่งได้
สรุปแล้วยังไงเจ้าก็จะแต่ง
เอ้าถามอีกแล้ว
นี่ไม่
จะมา
เออใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่จัดการให้
เร็วๆเดี๋ยว
เออสรุปไม่แต่งพระเจ้าค่ะ
สรุปแล้วพระน้องเราจะแต่งงานด้วย ไม่มีปัญหา
แต่งไม่ได้
แต่งไม่ได้ทำไมอีกเหรอฮะ
มันมีเรื่องแบบนี้ขอเดชะอีแพรวพันธุ์มันเป็นคนกินลูกกินผัว
เรื่องอะไร
คุณพี่
นี่
คืออะไรอ่ะ
ก็นี่ไงเมื่อก่อนเมื่อครั้งก่อนเนี่ยไม่นานมาเองไม่กี่วันเองมันจะแต่งงาน
จะแต่งงาน
จัดงานแต่งแล้ว
เออ
เจ้าบ่าวมาแล้ว ไม่ได้แต่งเจ้าบ่าวตายกลางงานแต่งแล้วพระเจ้าค่ะ
เจ้าบ่าวตายกลางงานแต่ง
แต่งไม่ได้เดี๋ยวพระองค์ท่านต้องมาตายไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย นี่เทพมณฑลมันจะเป็นลางไม่ดีนะเขาบอกว่าเจ้าบ่าวตายกลางงานแต่ง เจ้ายังจะแต่งหรือไม่เนี่ยฮะ
หอมเอ่ยหอมดอกกระถิน
นี่ไปเอาเพลงบทไหนมาเนี่ย
รวยระรินเข้ากลิ่นกองฟ้า
เพคะพ่อบาท
เห็ดตับเตว
เฮ้ย
ตับเตา
เดี๋ยวพี่
ว่า
ฉลอยว่าฟ้าคงจะสร้างให้แววพันธุ์มาคู่กับพระน้อง
อืม
คุณหญิงปล้าเจ้าเอ่ย
ว่ายังไงเพคะ
ผ่านการแต่งงานมาแล้วแต่ยังไม่ทันเข้าหอ
ยังไม่ได้เข้าหอเลยเพคะ
ถ้าไม่เป็นการรังเกียจคุณหญิงปล้า ข้าพเจ้าอยากจะทูลขอแพรวพลันกับคุณหญิงปล้า จะได้หรือไม่
ถ้าหากว่าพระองค์ต้องการแม่แพรวพันธุ์คุณหญิงปลายกให้เพคะ
อยู่ด้วยกันได้
ขอบใจแล้วคุณหญิงป้านะ
ไม่เป็นไรเพคะ
ก็แค่นั้นแหละเอ้า
มาแล้ว
พี่ดีใจด้วย เพราะฉะนั้นหน้าที่แม่งาน ขอมอบหมายให้คุณหญิงมาริวันก็แล้วกัน
เพคะ
โชคดีพี่ดีใจด้วยไป
ธิดา ธิดาหัวเมืองหลวงก็ไม่แต่ง
กลับเมือง
เฮ้ย
ก็แต่งกับอีแพรว
เฮ้ย
เจ้าค่ะ
ปากดีนะมึงอะอย่าให้รับปากคนมึงจะเตะให้หน่วยหลุด
เอาอืมไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆเลย
พี่
ไป
เลยเพคะเดี๋ยวผมฉันจะดูแลให้
ฝากด้วยนะ